วันนี้ต้องเป็นเมนูน้ำพริกอีกแน่ๆเลย ที่ห่อไว้นี่คือปลาร้าสับนะคะ จะไปอบเลยจ้า เราใช้ไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะสิบนาทีก็พอค่ะเพราะว่าถ้านานกว่านี้คือไม่ค่ะ เมนูวันนี้จะเป็นนึ่งผักตำแจ่วนะคะผักที่คุณแม่ฝากมาให้นะคะยังไม่หมดนะคะ อันนี้คือจะมีผักขมผักตำลึงแล้วก็ ผักอะไรไม่รู้อะผักกันตรวงภาษาเขมรนะคะแล้วก็มีปลาทูค่ะปลาทูนี่คือ เข่งละเจ็ดสิบบาทนะคะมีสองตัวนะคะแต่ว่าก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อยู่นะ แต่ว่า กินบ่อยก็ไม่ได้หรอกแพงอะ จะเหลือที่ว่างให้อย่างอื่นไหมเนี่ย ตอนแรกลืมไปแล้วนะว่ามันมีไอเนี่ยตำลึงเนี่ย ตอนแรกว่าจะกินผักบุ้งซะหน่อยไม่ได้ละ กินสองอย่างสามอย่างก่อน เต็มขนาดนี้จะเหลือที่ให้ปลาทูไหม ได้เวลาตำน้ำพริกแล้วจ้า ตำพริกได้พอประมาณแล้วเราก็จะมาแกะจะมาเปิดผ้าอบของเราแล้วนะคะ ผ้าอบปลาร้านะคะ นี่จ้านางเอกของเราความแซ่บมันอยู่ตรงนี้แหละ หอมห่วยห่วย ใส่ลงไปเลยจ้า เรียบร้อยจ้าน้ำพริกของเรานะคะ ผักของเรากับปลาทูก็เสร็จแล้วนะคะรอจัดเสิร์ฟจ้า เรียบร้อยจ้า อันนี้เตรียมจัดเสิร์ฟให้คุณยายนะคะ หนึ่งปลาทูตำแจ่วแล้วก็ผักนะจ๊ะ เราก็จะเอาผักปิดศีรษะปลาทูไว้นิดนึงนะคะเพื่อความปลอดภัยของเราในการตำกับข้าวนะคะเพราะว่าการเปิดโหมดมืออาชีพ มันก็จะมีหลายๆอย่างนะคะ ปิดไว้จักหน่อยนะคะ นี่จ้า อร่อยแน่ๆ